สวัสดีครับ ผมเกียรติกร woodwork diy งานไม้ง่ายๆ คุณก็ทำได้ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ปั๊มลม Puma เป็นปั๊มลมโรตารี่นะครับ ขนาดความจุ สี่สิบ ลิตร รุ่น เอ็กซ์ เอ็ม สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมโรตารี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มีวิธีการใช้งานยังไง แล้วผมใช้งานกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวเครื่องขณะปั๊มลม แล้วก็มาดูส่วนต่างๆนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องปั๊มลมเท่าไหร่นะครับ แต่จะมาแนะนำการใช้งานสำหรับงาน ดี ไอ วาย งานยิงแม็กลมพ่นสีเป่าลม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ปั๊มลมโรตารี่ของ Puma ตัวนี้นะครับ ถือว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นปั๊มลมที่ดีที่สุดในประเทศแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่าย เยอะมากๆเลย อีกทั้งมีศูนย์บริการซ่อมอยู่น่าจะเกือบครบทุกจังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากดูโฮมนะครับ ผม สั่งซื้อมาในราคา ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันห้าร้อย แต่ผมผ่อนเอานะครับกับดูโฮมผ่อนประมาณ สิบ เดือนนะเพื่อนๆก็ ตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ ห้าร้อย กว่าบาทเกือบ หกร้อย นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นปั๊มลมโรตารี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาฟังเสียงกันนะครับ ตัวเครื่อง รูปทรงประมาณนี้นะครับ ตัวถังทำออกมาได้ดี เวลาเราขนย้ายนะครับ ก็มีตัวล้อเลื่อน มีมือจับสำหรับเคลื่อนย้าย อันนี้ก็เป็นเกจบอกนะครับว่าลมในถังมีเท่าไหร่ แล้วก็สามารถ ปรับแรงดันลมได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับการใช้งานต่างๆ อย่างเช่นแม็กลมก็จะใช้อยู่ที่ หกถึงแปด บาร์ หรือว่าถ้าเป็นกาพ่นสีก็จะใช้อยู่ที่ สี่ บาร์ขึ้นไปนะครับ บางตัวก็จะใช้อยู่ที่ สองจุดห้า ขึ้นไป อันนี้ก็เป็น ที่เป่าลมกับที่สูบลมนะครับ ก็สามารถต่อใช้งานได้ด้วย ส่วนของผมนะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ เป็นข้อต่อ copper ตัวนี้มีทางลมออกให้สองทางนะครับ เพื่อนๆ บางรุ่นบางยี่ห้อที่ผมเคยใช้งานนะครับ ก็จะมี ทางออกแค่ทางเดียว อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มลมของผมที่มีนะครับ มี รูลมออกแค่ทางเดียว อันนี้มีสองทางนะครับเพื่อนๆ โมเดล เอ็กซ์ เอ็ม สองห้าสี่ศูนย์ เป็นปั๊มลมโรตารี่สามแรงนะครับ โอเค รายละเอียดอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ แล้วก็สามารถใช้งาน ดี ไอ วาย งาน ยิงแม็กลมพ่นสีใช้งานได้แน่นอนครับ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ จะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ โอเค สวิตช์เปิดปิดเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เปิดเครื่องก็ดันลงมา แบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับถ่ายลมออกนะครับ สมมุติถ้า เราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็ดึงปล่อยลมออกที่ช่องตรงนี้ได้เลยครับ เรามาลองฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วสามารถปั๊มลมได้เร็วขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตปล่อยลมออกไปให้หมดก่อนนะครับ หลังจากที่ผมปล่อยลมออกจากถังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องแล้วก็มาดูกันครับว่า ปั๊มลมตัวนี้จะปั๊มลมได้เร็วขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ โอเคครับ ก็ใช้เวลาในการปั๊มลมนะครับ ตั้งแต่ศูนย์จนเต็มถังนะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณเกือบเกือบสองนาทีนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆ แล้วเรื่องการบำรุงรักษานะครับ ตัวนี้บำรุงรักษาไม่ยากนะเพื่อนๆ เพียงแค่เรา เติมน้ำมันให้พอดีกับจุดแดงตัวนี้นะครับ มันเช็คดูน้ำมันตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ให้อยู่ในวงกลมสีแดงตัวนี้นะครับ ก็จะมีน้ำมันเครื่องของเขาขายโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ หาดูได้ตามร้านห้างวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ ราคาขวดหนึ่งไม่เท่าไหร่ครับ การบำรุงรักษาไม่มีอะไรมากครับ เท่านี้เอง แล้วก็ ควรจะถ่ายน้ำออกจากถังนะครับ ก็จะมีตัวข้างล่างนะครับในการ ถ่ายน้ำบางทีเราใช้งานไปนะครับ ก็จะมี แรงดันมีน้ำอยู่ในถังนะครับ ก็ควรจะถ่ายออกทุกวันนะครับ เพื่อป้องกันถังสึกกร่อนนะครับ ตัวนี้ ไม่ยากครับ ถือว่าใช้งานได้โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกับแม็กลมนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ เป็นแม็กลมสำหรับยิงไม้ ผมก็จะต่อเข้ากับสายข้อต่อ copper ของ แล้วก็ต่อเข้าไปแบบนี้ครับ พร้อมใช้งานเปิดลมออกจากถัง แล้วก็ยิงแม็กลมได้เลยครับ ผมจะยิงตัวนี้ให้เพื่อนๆดูครับ นี่ ลมแรงมากๆนะครับ ยิงจมมิดทุกดอกเลยครับเพื่อนๆ ดูครับ แล้วการใช้งานกับอุปกรณ์อื่นๆก็ไม่ยากแล้วครับ ปั๊มลมตัวนี้ ถือว่าใช้งานได้หลากหลายนะครับ ตัวนี้ส่วนการปรับตั้งแรงดันลมนะครับ เราก็มาหมุนที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีบอกนะครับ หมุนทวนเข็มก็จะเป็นการลดแรงดันลม หมุนบวกก็จะเพิ่มแรงดันลมเหมาะ ปรับให้เหมาะกับอุปกรณ์เครื่องมือลมที่เราจะใช้นะครับ อย่างเช่นแม็กลมของผมตัวนี้ จะใช้แรงดันลมอยู่ที่ หกถึงแปด บาร์ แต่ละเครื่องมือเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเครื่องมือนี้ ใช้แรงดันลมเท่าไหร่เราก็ต้องดูนะครับ สามารถปรับตั้งได้ แต่ถ้าเราใช้กับกาพ่นสีตัวนี้นะครับ ก็ดูอีกทีว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยใช้ แรงดันลมอยู่ที่เท่าไหร่ แต่การใช้กับกาพ่นสีนะครับ ควรใช้ regulator ด้วยนะครับ เพื่อที่จะดักน้ำดักอากาศนะครับ เพื่อให้ได้สีที่มีคุณภาพนะครับ ไม่มีไม่มีอากาศที่มีน้ำเจือปนมาด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาปั๊มลมในการใช้กับงานไม้ งานช่างงาน ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เลือกซื้อมาใช้งาน เพราะว่าปั๊มลมตัวเก่าตัวแรกของผมที่ผมได้ใช้งาน เป็นปั๊มลมตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่าปั๊มลมแบบ oil free แบบเสียงเงียบ ใช้งานมานานแล้วซ่อมมันบ่อยมากๆเลยนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับงานเล็กๆงาน ดี ไอ วาย ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ มันไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรเลย ปั๊มลมตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องอะไร แต่ถ้าเป็นปั๊มลมแบบโรตารี่ตัวนี้นะครับ เราจะต้องดูเจ้าตัวน้ำมันเครื่องที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปในคลิปนะครับ อย่าให้น้ำมันเครื่องมันต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับ แต่เครื่องนี้จากที่ไปสอบถามช่างที่เขาได้ซ่อมเครื่องมือช่างบ่อยๆ ซ่อมปั๊มลมนะครับ เขาบอกว่าเครื่องนี้ไม่ค่อยจะเสียกันสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมาก พวก oil free แบบนี้นะครับ จะมีจุกจิกจะเสียบ่อยของผมเนี่ยซ่อมไปหลายรอบแล้ว ก็เลยได้ตัดสินใจซื้อเครื่องนี้มานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ